สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในแปลไทยเป็นลาวเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ อืม พี่น้องรับชมรับฟังอยู่กับ ช่องทีมงานขอบตาดำมีเรื่องอัปเดต พอจาภาษา เอฟ ซี เสริมเข้าไปนะครับ แตกประเด็นอืม <coughs> สำหรับคลิปนี้ นะครับ จะยกมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี โดยเฉพาะเจาะจงก็คือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <coughs> เรื่องหยังวะติ นะครับ บอสโจ เพิ่นได้โพสต์ โอกาสมาแล้วครับ โอกาสนี้มาแล้ว สำหรับผู้ใด บอสโจเพิ่นได้โพสต์ คืนวันที่ บ่แม่นคืนวันที่วันที่ยี่สิบเก้า เที่ยงคืนสามสิบสามนาที นะ เพิ่นก็มีความคิดของเพิ่นน่ะบอสอ่ะ คิดข้ามไป นะครับพูน เฮาอยู่หม้องนี้แต่ว่าหม้องนี้ เพิ่นวางแผนไว้แล้วจั่งซี้แหมแล้วก็คิดข้ามไปคิดต่อยอดคิดคิดคิดไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ผมเบิ่งจากลักษณะความคิดบอสนะครับผมว่า เราคิดบ่แม่นก้าวกระโดดเกินไปเดะพี่น้องรู้คำว่าก้าวกระโดดบ่ คำว่าก้าวกระโดดเกินไปเนี่ย คือ มันขาหักไหม กระโดดอะ แล้วยางเดินเดินไวแต่ไม่ใช่การกระโดด กระโดดมันเจ็บขามันขาหัก คือกันกับที่เราเว้าว่า เราเว้าเกี่ยวกับอยากสิเฮ็ดซีรีส์ เราอยากสิเฮ็ดหนังใหญ่ปึ๊บเราโทรเลย โทรอะไร โทรหาผู้ที่มีประสบการณ์ว่า ทำออกมาเนี่ยถ้าทำหนังใหญ่เนี่ย มันจะเป็นยังไง มีแผลเยอะไหม นี่ความคิดเพิ่นกระโดดอยู่แต่ว่าก่อนที่แกจะกระโดด แกต้องหาข้อมูลก่อน อันนี้คือหนาเป็นแบบอย่าง นะครับน่าเป็นแบบอย่างเพราะว่า อะไรที่มัน ขึ้นเร็วมันก็ลงเร็ว อะไรที่มันกระโดดมันก็ย่อมเจ็บขาแหละดีดีไม่ดีมีโอกาสขาหักด้วยซ้ำแต่ถ้ายางยางเร็วหรือว่าวิ่งไป มันก็จะไปเรื่อยๆมันไม่หยุดอ่ะถึงแม้ว่าคุณเดินอ่ะมันอาจจะถึงช้าแต่มันไม่หยุดอ่ะ มันไม่เจ็บขา อืม ไม่ใช่เรียกว่าก้าวกระโดดอ่ะ เดินให้ไว เดินให้ไวหรืออาจจะเป็นวิ่งแต่ไม่ใช่การกระโดดกระโดดเจ็บขาเจ็บแน่ๆจะเจ็บมากเจ็บน้อยแค่นั้น ใช่ไหม อ่า ถามว่าโอกาสหยังที่เราได้โพสต์ขึ้นเนาะเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราบอกว่าผมอยากปั้นและกำลังหาดาว เพื่ออะไรเพื่อจะส่งเข้าผับในแบรนด์สาวน้อยก่อนหน้านี้ในยินแว่วๆว่าเราก็อยากเปิดผับแต่ว่าปัญหามันมีเยอะนะครับมันมีเยอะเด้ผับเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาไหนว่าจะเป็นทะเลาะวิวาทกันบ้างในผับบ้างปัญหานู่นนั่นนี่โอ้เยอะนะครับเราก็เลยมีความคิดว่าอยากสิปั้นปั้นดาวไว้สำหรับแบรนด์สาวน้อยอ่าเพื่อจะเข้างานผับอืมเพื่อที่จะเข้างานผับเห็นบ่มันสิสายดึงกันมาอืมมินิเข้าผับมาที่นี่แล้วก็สิแยกออกไปบัดนี้แบบพื้นผับอย่างเดียวนะอาจจะตายเป็นอินดี้ลูกทุ่งสากลผับในแบรนด์สาวน้อยจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็คือหมายความว่าส่งศิลปินเข้าไปเฉพาะถ้าสมมติว่าคุณจะได้ผับใช่ไหมศิลปินคนนี้ผมเหมาะสำหรับผับแบบเนี้ยความคิดนะไอ้เราก็เลยถามว่าท่านคิดว่าผมจะทำได้ไหมนะครับผมก็เลยเบรกหมองนี่พี่น้องสำหรับบอสโจทำเพิ่นเว้าไว้แล้วนะมันอยู่ในแผนงานแล้วล่ะเด้แค่เรามาถามแค่เรามาถามเอากำลังใจอืมจาก เอฟ ซี มาแล้วสิเฮ็ดได้บ่นะครับสำหรับผมอันนี้คือความคิดผมพี่น้องบ่ต้องคิดคือกันก็ได้นะครับจั่งใดก็ใช้วิจารณญาณอืมจั่งใดก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งเนี่ยช่อดอกไม้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมื้อแลงสิไปสั่งเอาเฮ็ดบ่ทันล่ะครับสั่งเอาดีกว่าอืม <coughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องขออนุญาตเบิ่งดอกไม้ป๊าดคืองามเด้อวะ <laughs> โอ้ยคืองามเนี่ยโอ้โหเสร็จแล้วอ่ะสุดยอดเลยนะครับอ่ะคือเพิ่นอยากปั้นอันเขานี่และการที่เรามาถามแนวนี่เรามาขอกำลังใจเฮาก็เป็น เอฟ ซี เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นเราผมก็อยากสิคิดว่าคนเฮาคิดคิดว่าจะทำคุณเริ่มก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จแล้วและในเมื่อลงมือทำคุณมีโอกาสสำเร็จถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มันเป็นองค์ประกอบอีกภายรวมแต่ถ้าคุณไม่คิดคุณไม่มีโอกาสสำเร็จแต่ถ้าคุณคิดคุณไม่ทำคุณมีโอกาสสำเร็จแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคิดแล้วทำมีโอกาสสำเร็จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่รู้หรอกว่าคุณทำลงไปเนี่ย อืมคุณจะล้มหรือว่าคุณจะสำเร็จ ซึ่งไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆคิดลงมือทำมันมีโอกาสสำเร็จอยู่แล้ว ถ้าคิดไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยและยิ่งถ้าไม่คิดเลยไม่มีโอกาสสำเร็จ อืมนี่คือกำลังใจเลย แม่นบ่พี่น้องคิดคือผมบ่เอาถ้าคุณทำคุณยังมีโอกาสสำเร็จถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสไม่สำเร็จหรือว่ามีโอกาสล้มก็ตามแต่มันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จนะฉะนั้นเฮ้าให้กำลังใจเพิ่นในส่วนนี้นะแล้วก็เลยว่าสนใจทักมาหาผมได้เลยใครอยากร่วมงานกับผมในแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือโอกาสครับพี่น้อง ปฏิเสธไม่ได้ว่านาทีนี้ อืม ไม่ว่าจะเป็นครูร้องครูรำครูร้องเพลงครูรำการแสดงต่างๆเพิ่นสอนครูเพิ่นมีครูอยู่ในองค์กรเพิ่นพี่น้องเข้าไปเพิ่นจ้างไปเฮ็ดงานแถมได้วิชาเพิ่มเติม นี่บางคนบ่เบิ่งจุดนี้เด้บางคนก็ไปเพื่อเพื่อที่จะดังอย่างเดียวเพื่อที่จะแบบ ไม่เอาอะไรอ่ะคือฉันมีเต็มแก้วเลยนะทำเป็นน้ำเต็มแก้วพอเข้าไปปุ๊บเราก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมประดับ ความรู้ให้กับเราแล้ว เอออันนี้คือ ผมถือว่าเป็นโอกาสแล้วอีหยังพี่น้อง อืมแล้วพี่หยัง ได้ไปร่วมงานกับค่ายเดียวกันกับ สังกัดเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งพร้อม อืม ปฏิเสธบ่ได้ ศิลปินในวงหลายคนหลายท่านครับ อืมมีแรงบันดาลใจจากอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่อยู่ก่อนหรือว่าเพิ่งเข้ามาหลังน้องอุ๋งอิ๋งมีเขาเอิ้นว่า มีแรงบันดาลใจจากน้องอุ๋งอิ๋ง ย้อนหยังน้องไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ทำยังไงน้องถึงทนกระแสดราม่าได้ เฮ็ดจั่งใดน้องคือจั่งผ่านคำดูถูกคำต่อว่าต่างๆนานาได้ แล้วมายืนในจุดจุดนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วมีบางคนบอกว่าเอ้าแล้วน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ แล้วศิลปินคนอื่นเนี่ย พี่น้องเข้าใจบ่เสริม พี่น้องเข้าใจบ่ว่าสิปั้นขึ้นมาอีก มันจะไม่อยู่ที่เดิมมันต้องมีเพิ่มมีเสริมมีแต่ง น้องอุ๋งอิ๋งอยู่กับวงใหญ่แล้วถามว่าผมเป็นหยังคือเว้าจั่งซี้เล่าล่ะเป็นคนเว้าเอง อืมนางประจำวงใหญ่กับพ่อ ล่ะครับจบบ่สำหรับผู้ที่บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋ง อืม จบบ่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่วงใหญ่แหละครับ บอร์ดเพิ่นเป็นคนตอบเองในคอมเมนต์บ่เชื่อพี่น้องก็ไปเบิ่งในเฟซเราเลื่อนลงไปได้เพราะว่าเราโพสต์หลาย โอเคครับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงการและเพื่อนอินดี้เรคคอร์ดน้องอุ๋งอิ๋งบอโจและกะย้ำเตือนพี่น้องผู้ใดนะครับอยากร่วมงานกับเพิ่นโอกาสแบบนี้ครับผมบอกได้เลยนะครับโอกาสยื่นมาให้เราจะหยิบหรือไม่หยิบนั้น อยู่ที่ตัวเรา จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นอยู่ที่เราสรรสร้าง นะครับขอให้พี่น้องโชคดีสุขผู้สุขคนมีอย่างอัปเดตใหม่ๆเรื่องดีๆมาเว้าจากันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม